คำพูดที่สื่อถึงกำลังใจ คนเราอาจล้มเหลวกี่ครั้งไม่สำคัญ แต่ขอสำเร็จเพียงหนึ่งครั้งให้ยิ่งใหญ่ไปเลย ขอแค่โอกาสนั้น เพราะหากเราล้มเหลว คนรอบข้างจะลำบากไปกับเรา แต่ถ้าเราสำเร็จเพียงหนึ่งคน จะสามารถดูแลผู้คนได้มากมาย เมื่อความล้มเหลวเป็นครูที่ดี เมื่อความสำเร็จที่ผ่านมาเป็นแค่อดีตให้ได้จดจำเพื่อเป็นแรงส่งต่อ การทบทวนวิธีการประสบการณ์ต่างๆ การแข่งขันที่สูงขึ้น การเริ่มต้นไม่ได้มีความพร้อม การคาดการณ์ล่วงหน้าต่อโลกที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งเทคโนโลยีและชีวิตผู้คน การวางแผนเป็นขั้นตอน และนำเสนอต่อผู้ยินดีจะร่วมทาง ร่วมอุดมการณ์ และลงมือทำทันที ก่อให้เกิดพลังแห่งทีมที่นำมาซึ่งความแตกต่าง ความสมดุล ทั้งความรู้ วิธีการ แนวคิด ความไว้ใจ และพร้อมก้าวเดินร่วมกัน เดินคนเดียวอาจเดินได้ไว แต่ถ้าเดินให้ได้ไกลต้องไปเป็นทีม ความฝันยิ่งใหญ่ เป้าหมายยิ่งใหญ่ ถ้าหากความสำเร็จเกิดจากความพร้อมทุกด้าน คำว่าความท้าทายคงไม่มีความหมาย ความพร้อมที่ดีเน็ทเวิร์กมีคือบุคลากร เริ่มจากผู้ก่อตั้งทั้ง 3 อาจารย์ดร.สาคร สายกมล อาจารย์ภูมิสนองล่าสุด และอาจารย์อุทัยแจ่มฟ้า ซึ่งมีประสบการณ์ในอาชีพมากกว่า 20 ปี และได้ร่วมก่อตั้งดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2553 บุคลากรดีก่อเกิดสิ่งที่ดีๆ ออกแบบและเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด หลายประสบการณ์ หลายความคิด ร่วมเป็นหนึ่งในไอเดีย รวมเป็นหนึ่งทีม นิยาม 8 เลนที่ดีเน็ทเวิร์ก เลนที่ 1 ประสบการณ์ตรงในอาชีพมากกว่า 20 ปี เลนที่ 2 วิสัยทัศน์ การมองการไกล ความเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยี เลนที่ 3 การเป็นนักขายและประชาสัมพันธ์ชั้นเลิศ เลนที่ 4 ผลงานการสร้างทีมที่สำเร็จ โดดเด่น ทำงานเป็นทีม เลนที่ 5 การจัดการบริหารงานภายใน เลนที่ 6 ความเป็นผู้นำ สร้างแรงบันดาลใจ เลนที่ 7 ภาพลักษณ์ที่ดีของธุรกิจ เลนที่ 8 ช่วงระยะเวลาการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ วุฒิภาวะ 5D คือเอกลักษณ์ขององค์กร สินค้าดี แผนปันผลตอบแทนดี บริษัทดี ระบบอบรมดี บุคลากรดี ปีที่ 1 เป็นการเปิดตัวสู่ตลาดของ โกเรจินส์ ดี เพื่อสุขภาพและผิวพรรณ เปิดตัวบนเส้นทางนักขาย สื่อต่างๆ
บริษัทดีเน็ตเวิร์คบริษัทขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
การท่องเที่ยวฮ่องกงครั้งที่ 1 จำนวน 30 กว่าท่าน ปีที่ 2 เปิดตัวอย่างสวยงาม The Grand Opening และอัลบั้ม Together แต่เหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่ ส่งผลให้มีการปรับแนวทางการทำงาน ย้ายสำนักงานและสต็อกชั่วคราวไปที่พัทยา เกิดกิจกรรมเปิดตัวสินค้าอีกหลายตัว และทำให้ยอดขายภูมิภาคเพิ่มขึ้นกว่า 20% การท่องเที่ยวเวียดนาม 150 ท่าน ปีที่ 3 ยังคงแรงแบบต่อเนื่อง มีการเปิดตัวสินค้า ฉลองตำแหน่งบลูไดมอนด์รหัสแรก คุณพรันทร เชื้อศรีรดี ฉลองยอดขายโกเรจินดี 554 ล้านบาท ท่องเที่ยวคุนหมิง 150 ท่าน ท่องเที่ยวเวียดนามครั้งที่ 2 300 ท่าน ปีที่ 4 โครงการเครือข่ายสถานี โครงการต่างๆ เกิดความสำเร็จอย่างสวยงาม ยอดขายรวม 1,020 ล้านบาท ยอดขายโกเรจินดีรวมมากกว่า 2 ล้านกล่อง ตัดสินใจซื้อที่ดินเป็นของตัวเอง เพื่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ การท่องเที่ยวฮ่องกง 720 ท่าน และสู่แผ่นดินยุโรปกว่า 40 ท่าน ปีที่ 5 เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เครือข่ายวิทยุถูกปิดตัวลง มีผลต่อการขายโดยตรง เป็นบทพิสูจน์อีกครั้งสำหรับ ดีเน็ทเวิร์ค ช่วงเวลาที่ยากลำบาก และต้องเตรียมพร้อมผ่านไปให้ได้ทั้งแรงกายและแรงใจ ปีที่ 6 เป็นการปรับเทรนไปสู่ social marketing ช่วงกลางปี ดีเน็ทเวิร์คมีการปรับตัวอย่างเต็มที่ เป็นนโยบายองค์กร ปรับปรุงความรู้ ระบบการอบรม การนำเสนอสู่โลกโซเชียล นับเป็นการปรับรูปแบบการตลาด เพิ่มผลประโยชน์ Fast Start Bonus 270% โครงการ SM พัฒนารูปแบบความรู้ทั้งระบบ Change Exclusive และมองว่าทิศทางการตลาดโซเชียลมาแรง จึงได้ตัดสินใจก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ ปลายปี 2558 มูลค่าโครงการกว่า 200 ล้านบาท เป็นสำนักงานที่ทันสมัย เนื้อที่รวมกว่า 3,000 ตารางเมตร รองรับการเจริญเติบโตและพัฒนาบุคลากร ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ห้องประชุม social marketing เต็มรูปแบบ ดีเน็ทเวิร์ค Home ดีเน็ทเวิร์ค AEC ดีเน็ทเวิร์ค Head Office ปีที่ 7 ถึงปีที่ 10 พิธีเปิดป้ายอาคารวานทอง งานเปิดตัวอาคารวานทอง การท่องเที่ยวเกาหลี การท่องเที่ยวไต้หวัน การท่องเที่ยวฮ่องกงมาเก๊า การท่องเที่ยวญี่ปุ่น การท่องเที่ยวปักกิ่งประเทศจีน การท่องเที่ยวเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน การท่องเที่ยวมอสโกประเทศรัสเซีย การท่องเที่ยวฮ่องกง เซินเจิ้น จูไห่ มาเก๊า การท่องเที่ยวเวียดนาม ซื้อที่ดินมูลค่ากว่า 70 ล้านบาท เพื่อสร้างอาคารบีและลานจอดรถ และมีการจัดอบรมหลักสูตรต่างๆมากมาย นวัตกรรมคือการคิดไปข้างหน้า ตั้งแต่ปีที่ 1 การเริ่มต้นของ ดีเน็ทเวิร์ค ของพวกเราหลอมรวมบุคคลที่มีความฝันเดียวกันร่วมทาง แต่หากการทำความฝันให้เป็นความจริง การส่งเสริมสุขภาพยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จให้ผู้คนยังมีความสำคัญ แม้จะเป็นระยะทาง 10 ปีแห่งความท้าทายและแสนภูมิใจ แต่เวลาที่ก้าวไปยิ่งท้าทายกว่า จากวันนี้การเดินทางของเราเพื่อไปสู่เป้าหมาย 10,000 ล้านบาท แค่เริ่มต้นเท่านั้น ร่วมทาง ร่วมสร้างความสำเร็จไปพร้อมกัน กับครอบครัว ดีเน็ทเวิร์ค The Goodness for all of us with us ด้วยกัน